บรรยากาศเช้านี้ที่อานิโตะ วัลเล่รีสอร์ท อันนี้ข้างๆ ข้างรีสอร์ท บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ขุนเขา แล้วก็ป่าโพด ตรงนี้เป็นทางเข้านะ ก็จะ ลำบากนิดนึง จริงๆก็ไม่ลำบากอะไรหรอก แต่ว่าทางไม่ค่อยดีเท่านั้น ก็จะเป็นทางลูกรังประมาณนี้เข้ามา อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือ บริเวณทางเข้ารีสอร์ทเรา อานิโตะ วัลเล่ โซนนี้ก็เป็นห้องพักเป็นหลังๆ ราคาก็ขึ้นอยู่กับช่วงเทศกาล อาจจะมีบวกลบนิดหน่อย นี่ก็เป็นหลังเหมือนกัน ร่มรื่น เงียบสงบ ตรงนี้ก็เป็นล็อบบี้ แล้วก็เป็น โซนอาหาร ทานอาหารเช้าที่นี่ นี่เป็นที่จอดรถ แต่ว่าไปจอดหน้ารีสอร์ทได้นะ จอดหน้าห้องได้ ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆ ตรงนี้ก็จะมีฟาร์ม ปลูกพืช อันนี้ก็เป็นห้องพักเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็หลายหลังอยู่ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มแกะ บรรยากาศคือ ดีงามร่มรื่น เงียบสงบ ตรงนี้ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆ สวนหย่อมเล็กๆ จริงตรงนี้จะมีน้ำพุ แต่มันจะไม่ได้เปิด เชิญจอดรถ จริงๆน่าจะเป็นลานกลางเต็นท์ได้นะตรงนี้ บริเวณ โดยรอบ ตรงนั้นก็เป็นบ้านพักเรา ตรงโน้น อันนี้ก็เป็นสวนเล็กๆเหมือนกัน กลางคืนนั่งกินหมูกระทะได้ ปาร์ตี้ได้ ที่นี่หน่อย ไม่ใช่เสียงดังมาก เพราะว่าที่นี่เงียบมาก ตรงนี้มีสนามเล็กๆให้เด็กเล่น สนามเด็กเล่นเล็กๆ ตรงนี้เนาะ เป็นร้านอาหาร สั่งได้ยันสองทุ่ม ปิดสองทุ่ม